นาคำวิทย์สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนายภัทรพล ศรีอินทร์ วันนี้จะมาอ่านสัญลักษณ์ของพลาสติกค่ะ พี อี ที โพลีเอทิลีนเทเรฟทาเลต พลาสติกใสแข็งมองทะลุได้ ขวดน้ำดื่ม ขวดน้ำมันพืช เอช ดี พี อี โพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูง พลาสติกสีขาว สีทึบ สีขุ่น แข็ง และทนต่อสารเคมี เช่น ขวดนม ขวดน้ำยาทำความสะอาด พี วี ซี โพลีไวนิลคลอไรด์ พี วี ซี ต้านทานสารเคมีและน้ำ เช่น ท่อน้ำประปา สายยางใส แอล ดี พี อี พอลิเอทิลีนความหนาแน่นต่ำ ใส นิ่ม ยืดหยุ่นได้ ไม่ทนต่อความร้อน เช่น ฟิล์มห่อข้าว ถุงเย็นบรรจุอาหาร พี พี โพลีโพรพิลีน พลาสติกแข็ง ใส เหนียว ทนต่อความร้อน ภาชนะต่างๆ เช่น จาน ชาม กล่อง แก้ว พี เอส โพลีสไตรีน ใส เปราะบาง แตกง่าย ภาชนะบรรจุของใช้ โอ ที เอช อี อาร์ พลาสติกใสอื่นๆ พลาสติกหลายชนิดที่ผสมกัน เช่น หลากหลายรูปแบบนอกเหนือจากหกชนิดแรก กระผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ นาคำวิทย์ ขอบคุณค่ะ